ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ะ
สวัสดีแฟนๆนิตยสารแพรวทุกคนนะครับ
ครับผม
โอเคแนะนำหน่อยไหมวันนี้เราอยู่กับใครอะไรยังไง
อ่าค่ะ
นางเอกเบอร์หนึ่ง
ไม่แนะนำตัวดีๆก่อน
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากซีรีส์
สวัสดีครับ
Good Old Days ร้านซื้อขายความทรงจำค่ะ
ตอน Road to Regret นะครับ
on air วันนี้นะครับ
เอาในวันนี้ยัง
อ่
<laughs> ยัง
ยัง
า
ไม่ถึงยังไม่ถึง
แนะนำตัวละครก่อนดีกว่า ใครเป็นใคร เริ่มจากจอร์จเลย
เอ่อ สวัสดีครับ จอสเวียครับ รับบทเป็นบอมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำตาลทิพย์นารีนะคะ รับบทเป็นไก่ค่ะ
สวัสดีครับก๊อตนะครับรับบทเป็นเคครับ
เอ้ย
ไม่เคนะคะรับบทเป็นจอร์จ
อ๋อ โอเค
เออถ้าฟังเผินๆก็จะเชื่อตามไปแล้ว
เชื่อตาม
เออ
โอเคอย่างที่เห็น teaser เปิดตัวกันไป
ค่ะ
ครับ
จะเห็นว่าในเรื่องนี้จะเป็นแบบเราจะอยู่ด้วย scene เดียวกันแบบทั้งสามคนบนรถเนาะจะเป็นแบบการเดินทางต่างๆนานาให้เล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่าบทของแต่ละคนเนี่ยมันต่างจากที่เคยเล่นมาไหมหรือมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาแปลกใหม่ยังไงบ้างอืม
ใช่ อืม
สำหรับตัวบอม ผมว่าที่ต่างคือบอมเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนผัดวันประกันพรุ่งนิดนึงอะครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองทำได้แต่ในหลาย ๆ ครั้งเขาก็เฟล แล้วก็การที่เราแบบเหมือนต้องคบกับไก่มาแบบหลายเกือบหลายปีมาก ๆ เลยอะไรเงี้ย ก็จะมีความยากที่เหมือนเราจะเป็นคนที่แบบชอบพูดกวน แล้วก็ไม่ยอม มันก็รู้สึกว่าไกลตัวนิดนึง เพราะว่าแบบเถียงเก่งอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะอันนี้คือเรื่องไกลตัวคือต้องแบบ
ใช่ ใช่จริงๆเถียงไม่เก่งครับ
ต้องฝึกเถียงใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
เอออ่ะน้ำตาลที่ต้องรับบทเถียงกับเขาเนี่ยเป็นยังไง
โอ้ยของน้ำตาลมันใกล้คือน้ำตาลเป็นคนแบบช่างพูดอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมาเป็นไก่แต่ว่าไก่มันปากแซบมากๆอะไรเงี้ยแบบในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยสมมติเรามีแฟนใช่ไหมเราจะไม่พูดจากับแฟนแบบไก่อะมันก็เลยแบบรู้สึกฝืนๆนิดนึงว่าแบบเออเวลาพูดจากับคนรักที่มันแบบห้วนๆหรือน้ำเสียงหรือว่าคำพูดที่มันพูดไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ก็แต่แต่ว่าในเรื่องของ character พวกแบบเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเขาก็ช่วยเราเยอะมากเราเป็นแบบ
อืม ติดเล็บ
เออ
<laughs> ติดเล็บแบบเล็บเจลสุดเป็นผู้หญิงแบบว่าจัดจ้านครบเครื่องค่ะ
มาที่น้องชายคนนี้
อืม
ค่ะ
ครับก๊อตครับผมก็ก็ character ค่อนข้างต่างกับตัวเคเลยด้วยความที่ก๊อตเนี่ยเป็นคนที่ก็ปากแซบเหมือนกันเป็นเป็นน้องน้องน้องชายเอ้ยเรียกว่าน้องชายปะ
อืม เป็นน้องชายและน้องสาวในคนเดียวกัน
ใช่เออก็อันเนี้ย
เคเล่นเป็นเกย์เป็น แอล จี บี ที เรื่องนี้เขาเล่นเรื่องแรก
ใช่ก็แบบมีความท้าทายนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าก็ทำออกมาเต็มที่ครับ
อืม อืม
มีอะไรที่ต้องฝึกเพิ่มไหมคะเคแบบ skill อะไรต่างๆสำหรับเรื่องนี้
จริตปะ
เออ
อืมอืม
นิดนึงต้องใส่ความแบบเยอะแล้วก็คือจริงๆอ่ะเออผู้กำกับพี่วาครับบอกว่าเราไม่ต้องพยายามออกมาใน way แบบสาวหรืออะไรเงี้ยแค่แค่ทำอะไรให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเหมือนเพิ่มระดับ ความชัดเจนขึ้นมาเนี่ยมันก็
อืม
มันก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออนิดนึงใช่ไหมไม่แสดงว่าไม่ไม่ยากมากในเรื่องนี้
ใช่ เพราะว่าเขาบอกพื้นเพก็ดูเป็นคนแบบ อ่ะก็อะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว ก็เลย
โอเค
นะ
ไม่แต่นี้ว่าต่างเพราะว่าเคจริงๆชอบเป็นแบบเป็นผู้ชายผู้ชายที่แบบเป็นกวนๆอะแต่พอมันเป็นก๊อตมันแบบ
มันจะเป็นความจิกกัดแทนปะ
เออใช่แต่เคก็ก็ก็ทำได้ดีนะก็ทำได้ต่างอะต่างจากตัวเค
คือ dynamic ของสองพี่น้องคนเนี้ยไก่เองจะเป็นตัวที่คือถ้า defense mechanism ของเขาคือการด่า
อืม
ว่าว่าว่าพูดไปก่อน
อืม
ถ้าสมมติมีใครมาว่าเขาก็ไม่ยอมเลย
ใช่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 
ปากแบบ ไฟแลบอะ
อืม
แต่ก๊อตเนี่ยจะเป็นคนแบบพูดน้อยต่อยหนัก
อืม
สมมุตินี่ไม่พูดด่าด่าด่าอันนู้นก็จะแบบ ประโยคเดียวแต่แบบ จึ้งอะอะไรเงี้ยครับ
เออ
จึง
เราเองก็จะเป็นคนที่แบบเออมามันดูสองคนนี้ทะเลาะกันแล้วใครชนะก็ไปอยู่คนฝั่งนั้นแหละอะไร
จึ้งเลย
เออ
เงี้ย
แล้วในการทำงานด้วยกันเป็นไงบ้างคะทั้งสามคนเพราะเพราะเราต้องอยู่ด้วยกันแบบตลอดเนาะในในซีรีส์เรื่องนี้เออ
คือเหมือนด้วยความที่เราสามคนอะไปใน location ที่มันลำบากมากเราต้องผ่านอะไรด้วยกันมาหลายอย่างแล้วมันแค่แค่อากาศมันก็ร้อนเจ๊อยู่แล้วคือบรรยากาศกองมันก็เลยแบบเราก็พยายามทำให้มัน
อืม
relax มากที่สุดทำให้มันสนุกแล้วก็ตลกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเพื่อที่เหมือนแบบจะได้ผ่อนคลายตัวเองด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราไปถ่ายบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราอะไรเงี้ยมันทั้งร้อนทั้ง อะไรก็ไม่รู้ฝนมันแรงเต็มไปหมดก็ทางเดียวที่เราทำได้คือแบบอยู่กับมันอะ
ก็ต้อง entertain กันเองครับใช่เราก็เปลี่ยนสถานการณ์ที่เครียดหรือเอ่อพวกสถานที่ที่มันลำบากเราก็
เอออยู่กับมันแล้วก็ entertain
ทำให้เอ่อก็ต้อง entertain กันเองแบบสองคนนี้เขาสนิทกันมากเขาก็จะแกล้งกันตลอดอะไรเงี้ยผมก็เวลาเขาแกล้งกันผมก็ขำอะไรเงี้ยครับใช่
ขอขอยกตัวอย่างความแบบโหดๆหรือซีนที่แบบ โหดๆสักหนึ่งหนึ่งได้ไหม หรือสถานการณ์อะไรที่รู้สึกว่าโอ้ยเนี่ยที่สุดแล้วของการ
ก็คิวสุดท้ายของเราไม่มีอะไรโหดกว่านั้นแล้วของเรากับน้ำตาล
ไม่ อ๋ออันนั้นมันเป็นเรื่องของแบบเหมือนเราคิวแรกเราเปิดมาก็เหมือนแบบส้วมตันแล้วเราก็เหมือนแบบมันมีเหตุการณ์ในเรื่องของกลิ่นอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็จบด้วยกลิ่นด้วยเพราะว่าเราไปถ่ายที่ป้ายรถเมล์แล้วมันก็เหมือนมีอุจจาระของคนอยู่อะไรเงี้ยเราก็แล้วหนูต้องร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยแต่สำหรับหนูหนูว่าถ้าเดือดสุดทั้งกองมันคือการที่เราไปถ่ายที่วัดตอนกลางคืนแบบดึกมาก
ที่ที่เอง ไม่รู้ใครไปจิกเออ อ๋อ
อืม
ดึกมาก
คิวคิวคิวดึกก็คิวเย็นก็จะเป็นสามบ่ายสามจนถึงหกโมงเช้าครับ
ถึงเช้า
ใช่แล้วมันแบบเหมือนตอนนั้นอ่ะเขาเรียกอะไรบอลลูนแบบแบบแบบเนี้ยแบบของกองอ่ะแต่มันเป็นใหญ่มากอ่ะขึ้นรถเครนอ่ะเพื่อจะให้ตรงนั้นมีแสงสว่างอะไรเงี้ยเพราะมันมืดมาก
อืม
มันดันดับเพราะว่ามันไหม้แล้วเอ่อต้องรอแบบหลายชั่วโมงอะชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะต้องเอาเอ่อไฟมาจากกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะก็แบบ มัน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 ไม่ใช่บรรยากาศที่น่าอยู่เพราะมันเป็นวัดตอนกลางคืนกลางทุ่งตีสองตีสามเออมัน
หมาหอนบ้างอะไรบ้างอะไร
มันน่ากลัวแล้วมันก็เหนื่อยด้วยมันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
แล้วอยู่ดีมันก็ดับแบบไม่มีสาเหตุ พวกเราก็มานั่งสันนิษฐานว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบเฮ้ยมีคนทำอะไรทำไป
เออ
upset เจ้าที่หรือเปล่าอะไร
เราทุกคนอ่ะก็
เนี่ย
เงี้ย
ก็โยน
เราทุกคน
แล้วทุก
ความผิด
มาโทษผม
คนก็โยนไปที่เค
ไปให้เค
ไม่เกี่ยวเลย
เพราะว่าเคเอาเลเซอร์ที่ mark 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 blocking อ่ะสีเขียวๆที่เขาแบบเอ้ยนี่ตรงนี้มีนี้เอาออกไปอะไรเงี้ย
ฮะ อันนี้เขียนไว้ว่าแบบโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณส่วน
งานในการรับชม
เดี๋ยวนี่ไลฟ์นี่ไลฟ์
บุคคลใช่ใช่
อ๋อ
นี่ไลฟ์
อ๋อไม่ได้
ก็คือเคเอาเลเซอร์ที่เขาใช้แบบบอกว่าเอ้ยตรงนี้อะไรอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเคเอาไปเอาไปเล่นกับนกบน
ไม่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 คือประเด็นคือทีมงานอ่ะนี่คุณเล่าไม่หมดอ่ะเดี๋ยวคนก็เข้าใจผิดหมดก็คือทีมงานเขาอ่ะเอาไอ้ตัวเนี้ยไป mark คือเขาอ่ะบอกว่าในใน scene scene นั้นอ่ะนกมันอยู่เยอะเกินไปอะก็ไล่ไล่ไล่อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาไม่ใช่ mark
เออแล้วเค แล้วเค
เขาจะไป mark ตรงวัดทำไมถูกปะล่ะ
ไม่ใช่บอกว่าเลเซอร์นั้นนะใช้ mark ว่าเอ้ยนี่เดี๋ยวยืนตรงนี้ใช้บอกจุดไง
เออใช่ แต่คือแต่คือทีมงานเขาไปไล่นก
แล้วเคก็ไปเล่นนะ
เคก็เลยบอกพี่ว่าพี่ผมขอเดี๋ยวผมไล่ให้เองเคก็ยิงแบบไล่หมดเลยไล่นกออก
ยิงพอนกบินไปปุ๊บอีกประมาณสิบห้านาทีปุ้งดับ
บินไปหมดเลย
ก็คือต้องย้ายโลไปถ่ายอื่นก่อนเพราะต้องรอไฟมา
นี่คือ
เออใช่คือแล้ววันวันหนึ่งอ่ะเราย้ายสองสามโลอ่ะแล้วแบบก่อนจะเสร็จมีบางวันเสร็จแบบหกเจ็ดโมงเช้าเงี้ยแล้วต้องขับรถกลับกรุงเทพอีกเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยหนักหนัก
อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า รถ
แล้ววันนั้นอ่ะจริงๆเคต้องเสร็จตีสองนะตามเบรกอ่ะ
แต่
มันระเบิดทีเนี่ยกลับพร้อมน้ำตาลเลยหกเจ็ดโมงเช้า
หกโมงเช้า
ซึ่งมาจากเพราะเคไปไล่นก
ไม่เกี่ยวเพราะว่าเขาบอกให้ไล่นกอยู่แล้วเคก็ไล่ให้เขา
ความเชื่อคนไทยถ้าใครอยู่ตรงนั้นก็หาว่าเคนั่นแหละเป็นตัวต้นเหตุ
อ่า
เออเขาไปแบบรบกวนใช่ไหม
ไม่แต่เขาบอกให้ไปไปไล่ไงเราก็ไล่ให้เขาแล้ว
เออแต่มันเยอะมันเยอะไปมันเป็นในเรื่องของภาพเนี่ยแต่แค่นกอยู่บนบนโบสถ์วัดเนี่ยแล้วตอนตีสองเนี่ยน่ากลัวนะ
อืม อืม น่ากลัวนะ
มี
นกบินพึบพึบพึบ
มีใครเชื่อเรื่องลี้ลับไหม
ก็ก็เชื่อนะ
เออ ไม่ไม่
ผมเฉย
แต่ไม่แต่แบบแต่ไม่ลบหลู่อ่ะเออ
ไม่ลบหลู่เฉยๆครับ
ๆใช่
แสดงว่าไม่มีใครกลัวผีหรืออะไรอย่าง
กลัว
กลัวแหละ
งี้เอา
กลัวโหใครกลัว
กลัวแหละ ก็อยู่กันหลายๆกูอยู่หลายอยู่หลายๆคนไม่กลัวอยู่คนเดียวกลัว
ถ้าเจอผีวิ่งปะล่ะ แต่เนี่ยเป็นคนที่ถ้าเจออ่ะจะแบบเหมือนกรีดไม่ออกอ่ะจะเหมือนนิ่งไปอ่ะเพราะว่าตกใจเกินอะไรเงี้ย
เออ
แต่ก็ไม่เคยเจอนะ
อยากเจอเหรอ
ระวังไว้ระวังไว้เออ
ไม่
เอาเรื่องเรื่องนี้เป็นการเขาบอกว่าเป็น road ใช่ไหมเป็นการเดินทางแบบ road trip ที่เราอยากรู้ว่าทั้งสามคนมีความทรงจำเกี่ยวกับ road trip บ้างไหมในแบบที่ผ่านมาของตัวเองเออแชร์ให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม
เอ่อของจอสมีเพราะว่าเมื่อก่อนอยู่ที่ใต้ครับก็จะขับรถไปกรุงเทพมานครศรีธรรมราชไม่
กรีดยาง <laughs> กรีดยางอยู่ใต้ไง
ไม่ ไม่ปลอดภัยเอาขี่มอเตอร์เอ้ยไม่ใช่ ก็เนี่ยขับรถไปกรุงเทพนครศรีธรรมราชไปมาไปมาอะไรเงี้ยก็จะแบบเออความทรงจำก็คือไม่ค่อยมีเพราะหลับ
อ๋อ
เอา
แล้วหลับเยอะมากเราไม่ได้ขับเอง
อืม
แต่ว่าจะมีความทรงจำก็คือ เวลาไปแต่ละจังหวัดก็จะมีแบบเอ่อซื้อของ
อ่าของฝา
ซื้อของฝากอะไรเงี้ยชอบทำให้ชอบกินกะละแม
กเออเออเออ เออ
ขนมหม้อดินอะไรเงี้ย
เออฟิลฟิล
นั่นคือความทรงจำของผม
มีแค่หลับแล้วก็ตื่นตอนร้านของฝาก
หลับตื่นแล้วก็กินครับใช่ก็คือเก็บหมดทุกทุกจังหวัด
อืม
อือฮะ
ของน้ำตาลก็สมัยเด็กๆอ่ะที่บ้านชอบเล่นแบบแรลลี่แบบแข่งแรลลี่แล้วแล้วแบบรู้สึกว่าชอบมันเหมือนได้แบบได้เป็นกิจกรรมครอบครัวที่ที่รู้สึกว่าเออตอนนั้นเราอยู่กันครบแบบพร้อมหน้าแบบพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยเพราะว่าพอโตขึ้นพี่ชายก็ไปเป็นนักฟุตบอลเราก็ทำงานเรียนที่กรุงเทพเลยมันก็เลยเหมือนแบบแยกกันออกแต่ว่าถ้าแบบโรดทริปที่ที่ที่คิดถึงล่าสุดเลยก็คือเหมือนแบบพี่เราอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมแล้วเวลาแบบเหมือนเราจะไปดูอะเราไม่ได้นั่งเครื่องไปเราก็ขับรถไปแบบห้าชั่วโมงแล้วไม่มีวันหนึ่งอะ
อืม
เหมือนต้องเอารถไปสองคันอะไรเงี้ยแล้วเป็นครั้งแรกที่น้ำตาลขับรถทางไกลห้าชั่วโมงไปบุรีรัมย์เพื่อไปหาพี่ชายอะไรเงี้ยก็เออเป็นความทรงจำที่แบบเออรู้สึกรู้สึกดีแล้วมันทำให้เราทำให้เรารู้สึกว่าเออเราขับรถเก่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ทำอีกไหม
ไม่อะเหนื่อยขอนอนดีกว่า
ห้าชั่วโมงเลยเหรอบุรีรัมย์
เออบุรีรัมย์อยุธยาบุรีรัมย์
อืมของเคก็ เหมือนที่บ้านอ่ะชอบชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดอยู่แล้วเราด้วยความที่เคเป็นคนชอบขับรถอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะมีการไปรถทริปหรืออะไรตลอดอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กเพราะว่าเวลาไปภูเก็ตหรือว่าไปกระบี่ไปนู่นไปนี่อ่ะพ่อจะไม่ค่อยบินเพราะว่า
อืม จริงเหรอ
ใช่ที่บ้านจะชอบขับไปเพราะว่าจะชอบแวะนู่นอย่างแวะชุมพรก็จะไปนะเจอเพื่อนพ่อก่อนที่ทำสวนที่นู่นอะไรเงี้ยก็จะมีการแวะระหว่างทางตลอดอะไรเงี้ย
เดือด เออ แล้วไปหาจอร์ดปะ
นครศรีธรรมราชได้แวะบ้างไหม
เออแวะเจอน่าจะเจอน่าจะผ่านผ่านนะ
รถไกลไปอีก
น่าจะผ่านมั้งเนาะ
เออ
เออโอเคโอ้โหขับไปภูเก็ตเลยเนาะ
เดือดนะภูเก็ตอะ
ใช่ภูเก็ตเชียงใหม่อะไรเงี้ยไปประจำ
โอ้เชียงใหม่อะคอเขาโอ้โหภูเก็ตไกลนะ
ไปด้วยกันไหม
เอ้
เอ้ยไปกรีดยาง
ย
บุรี
เดี๋ยวเดี๋ยวภูเก็ตเป็นเกาะมึง
แล้วถ้าเป็นแบบประสบการณ์เวลาเราขับรถเองอะค่ะมีแบบมีเรื่องตื่นเต้นไหมหรือว่ามีเรื่องไม่คาดฝันอะไรบ้างไหม
นี่ไม่ไม่ค่อยได้ขับรถเพิ่งเพิ่งขับรถเป็นเมื่อสองปีที่แล้วเราไม่ได้
อ๋อมีนี่เคยขับ นี่เคยขับรถกลับบ้านที่อยุธยาอะไรเงี้ย แล้วแบบขณะขับอยู่อะ เหมือนหลับในแบบแต่ลืมตานะ แล้วก็เหมือนชิลอะ แล้วก็เฮ้ยนี่เราขับรถอยู่อะเหมือนแบบเมออะแบบพอพอระยะทางเป็นทางตรงอะไรเงี้ยแล้วต่างจังหวัดบางทีมันไม่มีไฟอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้ เกือบขิดนะคะเกือบตายค่ะ
หลังจากนั้นมาก็คือต้องโดกาแฟ
ก็มีสติเออ
อืม ของเคประสบการณ์ลุ้นระทึกก็คือขับที่เมืองนอกอะไรเงี้ยเพราะเราเรียนมหาลัยที่นู่นเนี่ย
อืม ขิงปะเนี่ย
เออนิดนึงก็
<laughs>
ไม่คือจริงๆเราไม่เคยมีประสบการณ์ขับรถในหิมะอะไรเงี้ยแล้วตอนอยู่
อืม
เออ
เมืองนอกมันต้องขับ แล้วเราช่วงที่เราขับรถบ่อยๆก็คือช่วงที่เราอยู่เมืองนอกพอดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยต้องขับไอหิมะแล้วซึ่งแบบเวลาเบรกหรือเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยถ้าเลี้ยวไม่ดีมันปัดแบบหมุนเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
หมุนเลยเหรอ
ก็น่ากลัว หมุนเลย
โอ้
คือผ่านการหมุนมาแล้วจริงๆอืมแล้วทำยังไงทำไงตอนนั้นคะ
ผ่านแล้วใช่ครับ
เทก็เลยเปลี่ยนเป็นเนี่ยเอาเรนเดียร์
ก็เลยหมุนต่อไปเรื่อยๆกลับมาไทยก็เลยหมุนด้วย
ก็เลยเอาเลนก็เลยก็เลยนั่งเรนเดียร์แล้วก็ขับ
ครับคำถามต่อไปเลยครับเออ
เออเขาตีกันจริง
เนี่ยประมาณนี้แหละฮะน่ารัก
จริงๆอันนี้เป็นแบบวงการบันเทิงถ้าของจริงคือแบบ
ตีกันตลอด
feel เนี้ยแบบว่า
ๆเออ
ใช่ตีกันไม่แรงเท่าไหร่
ซึ่งจะไปอยู่ในตี คือเขามี improvise กันในในฉากตอนขับรถด้วยนะว่าแบบเออเนี่ยตีกันเล่นน้อยๆเล่นเบาๆโอ้โหพอถึงเวลาจริงๆ
อ๋อเออใช่แล้วแบบ เราเจ็บจริง
ไม่
มันแบบ
คือในบทอะไม่มีให้ตีกันนะในรถอ่ะ
ตีกันตี มันมีอะไรนะ
มีแย่งขนม
กล้วยกล้วยทอดเออขนมอ่ะมันปากันแบบดังปึ๊ก
เออ คืออะไรเคแบบดึงหัวแบบกระชากไม่มันตั้งแต่หัวอายุแล้วมันเล่นแบบเหมือนต้องหยิกแก้มเว้ยหยิกแก้มนางเอกมันหยิกยืดแบบโอ้โห
แสดงว่าทุกทุกอย่างที่จะเห็นในซีรีส์เรื่องนี้คือเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เออใช่ไหม
อืม
เป็นเป็นตัวตนของเราจริง
หยุมหัว
ๆในเรื่องเขาก็มีบอกว่าเราน้ำตาลเจอจดหมายใช่ไหมก็เลยอยากจะพาจดหมายกลับไปให้ญาติๆทีนี้พี่ก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆในชีวิตจริงของสามคนเนี่ยเคยเขียนจดหมายบ้างไหมเราทันในยุคนั้นไหมยุคเขียนจดหมายไหมคะโปสการ์ดก็ได้
ค่ะ ใช่
เคยแบบตอนเด็กๆเลยครับ
อืม
โตมาก็ไม่มีนะครับ
เรามีเขียน friendship อะนับปะ
เออเอายังยังทันจริงเหรอ
เออ
ทันอยู่ครับเพราะว่าตอนเอ่อตอนมหนึ่งเราย้ายไปตอนมหนึ่งปุ๊บเราอยู่ที่ที่ใต้แล้วก็ย้ายมากรุงเทพอะไรเงี้ยก็ให้เพื่อนเขียน friendship ให้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้ยังแบบ
ทันนี่ไหมเขียนหลังอ่ะเขียนบนเสื้อ
ทัน เขียนเสื้อ
เขียนเสื้อ
ทัน
อ๋อ
อ่า
เอ้ยยังทันกันจริงๆเหรอ
ทันตอน
ทันทัน
ทันครับทัน
ประถม
ทัน
ทัน
อ
ทัน
ื
แต่นี้มีอะไรไลน์ทิ้งไว้แล้วกันอะไร
ม
<laughs> ไม่ได้ละ
เออใช่เดี๋ยวนี้เป็นแบบ
สั่งเออเป็นดิจิตอล
ดิจิตอลสุด
แสดงว่าไม่มีใครเคยเขียนจดหมายจริงๆเลย
ๆถ้าตอนนี้เหรอมันมันไม่ได้เป็นการเขียนแบบเอาปากกามานั่งเขียนแล้วแบบแปะจ่าหน้าซองอะไรเงี้ยแต่นี่เพิ่งเคยเขียนแบบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ที่แบบเหมือนเป็นจดหมายจากอดีตส่งถึงอนาคตอะ
อืม อืม
มันเป็นแคมเปญของเขาที่เหมือนแบบว่าแต่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่มันเหมือนแบบสมมติระหว่างทางเราเราเราอยากเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยหมายถึงว่าในด้วยระยะเวลาอะไรที่มันนานเนี่ยเป็นจดหมายจากอดีตที่ส่งถึงอนาคตเขียนให้ตัวเองก็ได้เขียนให้เพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยเขียนแบบจากวันนี้จนถึงวันนั้นอะไรเงี้ยจนถึงวันวันปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยหรือแบบเราได้ผ่านช่วงเวลาหรือเราได้โตขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะสมมติเลยถ้าเกิดว่าสามารถเขียนจดหมายถึงตัวเองในอนาคตได้ในอีกสิบปีให้คนละหนึ่งประโยคอยากจะบอกตัวเองว่าอะไรอาจจะเขียนอะไรดีเดี๋ยวทุกเงียบเลยเอาตอนนี้เน็ตเน็ตไม่ได้ค้างนะคะทุกคน
อืม
อืม
เดี๋ยวน้ำตาลจะเขียนถึงแบบว่าคืออยากจะรู้ว่าณณในอนาคตอะแบบจะเขียนถึงว่าตอนนี้มันเหมือนแบบตัวตนมันหายไปนะตัวตนบางอย่างเนี่ยเพราะเพราะรู้สึกว่าแบบคนเรามันมันเหมือนแบบยิ่งเราอยู่หน้าฉากหน้าวงการบันเทิงมันเหมือนเราต้องต้องทำหลายๆอย่างแบบเราเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเสน่ห์ของตัวเองที่ที่ที่มันมีอยู่อะมันหายไปจากจากความชอบหรือความไม่ชอบส่วนบุคคลของคนอื่นแล้วเราก็อยากจะ manage ให้มันอยู่ตรงกลางที่สุดอะไรเงี้ยโดยที่เราก็อาจจะแบบไม่ได้ accept มันทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่เราต้องทำอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเขียนถึงตัวเองว่าเออในในณณวันนั้นอะเอ่อตัวตนเราเราได้กลับมาหรือยังอะไรเงี้ยแบบแล้วก็อยากจะ
อืม
เฮ้ย
แบบเขียนชื่นชมตัวเองในอดีตอะไรเงี้ยแบบพออนาคตผ่านไปแล้วเราได้กลับมาอ่านเราเราคงภูมิใจตัวเองมากๆที่ที่วันนั้นเราผ่านเรื่องแย่ๆมาได้อะไรเงี้ย
อ่า อืม
อืมของผมก็ประโยคภาษาอังกฤษแล้วฮะ I'm glad you did you didn't give up อ่า
อืม
ใช่เพราะว่าก็เราว่าในเหมือนเป็นการบอกตัวเองว่าเออไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่เหมือนที่น้ำตาลบอกก็
อืม
ดีใจที่เราไม่ได้ยอมเราสู้ต่อไปจนถึงจนเรามีวันที่วันนั้นที่เรามีได้อะไรเงี้ยก็
เออ
อืม
คิดว่าสิบปีข้างหน้าอนาคตน่าจะน่าจะเจ๋งอยู่สำหรับเราเนาะ
เออ อ่ะ
อืม
ครับ
คนนี้เขาดูคุ้นคิดอยู่นะคะ
ไม่ไม่คิดอะไรเลย ไม่ก็คงคิดว่าก็อยากเขียนสิ่งที่เราอยากทำนะตอนเนี้ยแล้วไปดูตอนนั้นว่าสำเร็จหรือเปล่าแค่นั้น
อืมก็คือมีลูกทั้งหมดสิบคนเนาะ
อืม
สิบเจ็ดสิบเอ็ดตั้งฟุตบอล
โอ้โห
<laughs> อ๋อโอเคครบทีม
เตรียมเข้าเลยนะ
ชื่อทีชื่อทีมว่าอะไร
ใครเป็นแฟนเคนี่เหนื่อยนะสิบเอ็ดคนนะ
ชื่อทีมอะไรเคยูไนเต็ดเหรอ
เออ
<laughs> ไม่ใช่เราทำทีมฟุตบอล
เคไม่ไม่
เดี๋ยวเรารอดูอีกสิบปีนะ
นี่ไงพี่น้ำตาลไป
ได้
train ที่บุรีรัมย์
เพราะว่า
เออ
เรามีหลักฐานอยู่ใน
อ่
คลิป
เลิศ
เอ
าโอเค
เก่งมาก
อสิบปี
อีกสิบปี Facebook อยู่นะ
อยู่
อยู่ปะยังอยู่นะ
อยู่
เออคิดคิดว่าอยู่ไหมเออต้องมาดูกันแต่
ยังอยู่
เดี๋ยวเหมือนไฮไฟนะ
อยู่ต้องอยู่
อ่ะแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นของนะคะแต่ละคนมีของที่มีความทรงจำพิเศษไหมถ้าต้องเลือกหนึ่งชิ้น
อืม
อาจจะเป็นแบบที่เราซื้อเองหรือมีคนให้เราก็ได้
ของน้ำตาลเป็นของเสื้อผ้าที่ ที่พี่ชายไป แข่งฟุตบอลที่อังกฤษแล้วเขามีโอกาสได้ไปโอลด์แทฟฟอร์ดอะไรเงี้ยเราก็ซื้อเสื้อแมนยูกลับมาสมัยเวย์นรูนี่ยังอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาให้เราอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบเออทำไมทำไมทุกวันนี้น้ำตาลยังเชียร์แมนยูอยู่ก็เพราะเหมือนเราเชียร์มันตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ย ถ้าถึงแม้ว่าทุกคนจะมองว่าแมนยู
อืม
เฮ้ยนี่ตอนตอนเด็กๆก็เชียร์
แต่เขากลับมาแล้วแมตช์ล่าสุด
ตอนเด็กๆก็เชียร์แมนยูจริงๆเออ
เออแมนยูลิเวอร์พูลแต่ว่าเราก็เลือกแมนยูอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนกับเออมันก็เป็นเหมือนแบบของที่พี่ให้เราแล้วเราก็จะไม่ทิ้งมันถึงแม้ว่ามันจะเก่าแล้วเราจะใส่ไม่ได้หรือกางเกงที่แม่ซื้อให้แล้วหนูไม่เคยใส่เลยเพราะไม่ชอบแต่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบตอนนั้นแม่ตั้งใจซื้อให้เรามากๆแล้วมันก็แพงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจะเก็บไว้เผื่อแบบในอนาคตมีลูกอาจจะให้ลูกสาวใส่อะไรเงี้ย
นี่ก็ Shout out to เอ่อเด็กผีทุกคนนะครับ
เออ อ่าเคกับจอมีของชิ้นไหนไหมคะ
เออ เคมีไหม
ของผมมองว่า เป็นคนไม่ได้
ไม่ยึดติดอืม
ยึดติดกับสิ่งของสักเท่าไหร่รู้สึกว่า ของมันมีเสียมีพังอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าของแต่ละอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ได้แบบยึดติดว่าต้องเก็บไว้หรือต้องสุดท้ายว่าถ้ามันหายไปหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้
เพราะว่าเครวยด้วยแหละแบบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs>
เพราะว่าเขาเปิดกล่องสุ่มตลอด
เปิดกล่องสุ่มตลอดเฮ้ย
ไม่ใช่แค่รู้สึกว่า
เอฟ ซี เจอเอฟ
ใช่ไหมเออ
ซี แล้วหนูก็ชอบดู
ใช่ไหม
ชอบดูสุดๆมันขายไปแล้วมันไม่รอเราเลย
เราก็จะทักมาบอกว่าขายไปหรือยัง
เออ
ใช่ก็ไม่ค่อยยึดติดครับ
ไม่ไม่มีไม่มีชิ้นไหน
อืม
ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อย
พิเศษ อ่ะ
อ่าผมก็ไม่ค่อยไม่มีครับแต่ก็มีรองเท้ารองเท้าบาสรองเท้ามวยอะไรอะไรพวกเนี้ยครับใช่ที่แบบมันใส่แล้วมันเก่าๆแล้วมันก็เป็นตัวบ่งบอก เหมือนถึงจำนวนชั่วโมงที่เราใส่ไปซ้อมอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
ประสบการณ์
เอ้ยเหมือนเหมือนพี่ชายนี่เลยแบบเอ่อรองเท้าฟุตบอลคู่แรกหรืออะไรเงี้ยที่เขาใส่เล่นใส่แข่งแมตช์นี้แข่งกับ
ประสบการณ์
เบเกอร์
เคยเล่นกับเอ่อบาร์เซโลนาอะไรเงี้ยก็เก็บไว้อะไรเงี้ย
อ่า
อะไร
<laughs> บาโลน่าอร่อยนะ
เออโบโลนะ
เอออ่ะนี่คือธรรมชาติธรรมชาติอ่ะทีนี้พี่อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่ต้องซื้อของหนึ่งชิ้นพร้อมก็เขียนข้อความหนึ่งข้อความให้ใครก็ได้ในค่ายจะเลือกของอะไรเขียนว่าอะไรแหละให้ใครเออ
เออ
ให้ใคร
เขาเขามีกระซิบด้วยนะ
อืม
ยังคิดไม่รู้เลยมันกระซิบอะไรยังเขาคิดอยู่ซื้อไอ้เคแล้วกัน
ซื้ออะไร
ไม้ตียุง
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
เอามาตีกินไม่ออกเลยซื้ออะไรให้ใครดีอะให้ใครก็ได้ในค่ายเหรอ
ใช่
อืมเห็นเคบอกอยากซื้อให้พี่ถาปะเมื่อกี้
เราเอาถ้าจะให้พี่ถาให้อะไรดีกว่าเพราะเราก็ไม่รู้จะให้ใครอ่ะเออเพื่อนเราก็สนิทเออ
ให้ความรัก โอ้ยคิดไม่ออกอะ
ไม่ส่วนใหญ่ทุกคนเขาก็แบบน่าจะแบบ
ซื้อเองได้เหรอ
เออซื้อเองได้หมด
ก็เขาบอกถ้าต้องซื้อล่ะ
ทุกคนซื้อเองได้
เออถ้าต้องซื้อ
เอออ่ะผมอ่ะให้เพื่อนผมแล้วกันนะครับลูอิชิคาว่าเออซื้อหูฟังที่จะซื้อหูฟัง
ลูกเออซื้ออะไรให้
customize ที่แบบจะไปคอนเสิร์ตเพราะว่าช่วงนี้เพื่อนร้องเพลงบ่อยมากแล้วก็เลยอยากจะแบบ
อ๋อ
ล่าสุดร้องไห้แล้วนะ
เออสักวันหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะได้ขึ้นเวที
ร้องไห้ เออ
เอ่อ big stage แล้วก็เป็นเอ่อร้องเพลงที่ที่เขาเป็นความฝันของเขาหนึ่งในความฝันของเขาก็จะซื้อให้เขา
เออเออ เออ อืม
หูฟังแบบเอาไว้ขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ
อืม
แล้วเราจะเขียนบอกอะไรเขาดี
เขียนอ๋อบอกว่าเออ proud of you man
เออ
เออ
อืมง่ายดิ
อ่ะสั้นๆได้ใจความ
หนูรู้แล้ว หนูจะซื้อแบบอะไรก็ได้ที่แบบเป็นสัญญาณกันหายหรือกันอะไรให้พี่เตเพราะนางชอบทำของหายบ่อยแต่นางก็เคยบอกเหมือนนางเคยซื้อมาแล้วก็หายอยู่ดีอะไรเงี้ยก็คงจะเออจะซื้อจะซื้ออะไรที่มันแบบที่ที่ช่วยให้นางแบบว่าเตือนความจำนางหรือว่าหรือว่าทำให้ของนางไม่หายอะไรเงี้ย
ก็ก็ทำให้ของนั้นหายด้วย
อืมอ่ะยันกันหาย
อืม
ยันกันหาย
ยันกันหาย
เอออ่ะ
ครับคิดไม่ทันนะ <laughs> ซื้ออะไร
เอาแล้วกดดันแล้ว
เนี่ยมองน้ำตาลก็ได้เนี่ยซื้ออะไรให้
ไลฟ์ด้วย
ซื้อ
น้ำตาลเออ
ซื้อเอ่อซื้อให้น้ำตาลแล้วกันครับ
ซื้อกระเป๋าชาแนลให้น้ำตาลใช่ปะ
<laughs> ใช่ใช่ครับอ่าด้วยตังค์น้ำตาล
พูดแล้วนะโอเคสัญญากันไว้แล้วออกสื่อด้วย
ด้วยตังค์น้ำตาลครับ
ทุกอย่างมีหลักฐาน
ก็นี่ไงค่าตัวของ
ใช่
เคเคย
เรื่องเนี้
เรา
พูด
ยเดี๋ยว
message message ว่าอะไรซื้อกระเป๋าชาแนลให้น้ำตาลแล้ว message คือ
ก็บอกว่าเก่งมากน้ำตาลในที่สุดก็ใช้ตังค์น้ำตาลซื้อแล้วนะ
เออทุกอย่างมีหลักฐานหมดเดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหม
ครับ
ค่ะ
เอาต้องซื้อเลยเนี่ย
อ่า
<laughs> น่าจะแพงอยู่นะ
ซึ่งวันนี้เราจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้กันเนาะ
on air เป็นวันแรกเลยค่ะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนเราจะไปดูกันเย็นเนี่ยเราอยากรู้ว่าพอเล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันแต่ละคนเหมือนแบบเราได้แง่คิดหรือมุมมองอะไรใหม่ๆจากการแสดงเรื่องนี้บ้าง
อืมสำหรับน้ำตาลน้ำตาลได้ได้ตามตามแก่นตามธีมที่เรื่องอยากจะให้เลยมันเหมือนแบบคือตอนตอนแรกก็ก็ก็ไม่ได้อินมากนะกับกับการสูญเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเหมือนแบบมีคนใกล้ตัวที่ที่เขาสูญเสียไปอะไรเงี้ยที่เขาไม่อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยมันก็เหมือนรู้สึกว่า
อืม
กับทุกคนบนโลกอะในความรู้สึกที่ว่าไม่ว่าไม่ว่าจะรักอะน้ำตาลก็อยากจะรีบบอกอยากแสดงออกถึงความรักแบบจะเราจะโทรหาแม่ทุกวันอยากคุยกับยายเสมออะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรแบบบอกรักบอกคิดถึงโดยที่แบบไม่ต้องมานั่งอายให้มันแบบเสียเวลาแล้วแล้วดีกว่าแบบเราไม่ได้ทำแล้วเราเกิดมานั่งตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราไม่ทำวะทำไมทำไมทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าอยากจะขอโทษใครหรือให้อภัยใครเนี่ยก็ก็อยากรู้สึกอยากจะให้อภัยเลยอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าไม่ว่าเราหรือเขาอะไรเงี้ยบางทีแบบมันไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ได้แบบเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันอะไรอ่ะก็ให้อภัยกันไปเถอะชีวิตมันก็แค่นี้อะค่ะ
อืม
เออเหมือนเราเข้าใจชีวิต
มากขึ้น
มากขึ้น
อืม
อืม
ของเคก็จะเป็นเรื่องการสื่อสารก็คือคนทุกคนเหมือนมนุษย์ทุกคนมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการสื่อสารอยู่แล้วว่าถ้าเราไม่พูดอะไรกันอย่างเงี้ยสมมติว่าเรื่อง relationship ก็ได้ว่าระหว่างพี่น้องครอบครัวหรือแฟนคนรักอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันมีปัญหาอยู่ในชีวิตมันมีการทะเลาะเบาะแว้งมีอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายถ้าสมมติว่าเรามีอีโก้เยอะอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีทางแบบกลับมาเหมือนเหมือนเดิมได้หรือดีได้อย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายก็คือถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาอะไรก็เลือกที่จะพูดคุย
อืมจะไม่
สื่อสารออกไป
ไม่เหมือนไม่ปล่อยเรื่องให้ค้างคาผ่านไปอย่างนี้เนาะอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ เอ่อก็เหมือนในตอนนี้ของพวกเรามันชื่อว่า Road to Regret อะครับคำว่า regret เนี่ยก็คือเราจะทำไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าถ้าเราไม่ได้ทำในวันนี้เราจะเสียใจภายหลังก็ให้รีบทำซะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องความฝันของเราครับ
อืม
ครับ
อืม
ครับ
Don't live life in a regret.
คือแสดงว่าทุกคนจะคล้ายๆกันตรงที่แบบเหมือนแบบจะทำอะไรก็คือทำเออทำเลยอย่า
ใช่ใช่
อย่าปล่อยผ่านมัน
ใช่
ใช่ครับอย่ามัวแต่พูดนะฮะทำเลย
ประมาณนี้อันนี้คือสิ่ง
อืม
เออคือสิ่งที่ได้จากเรื่องนี้อ่ะสุดท้ายค่ะฝากหน่อยว่าเราจะได้ชมแล้ววันนี้เนาะ
ค่ะ
แรก
ก็ฝากด้วยนะคะซีรีส์ของพวกเราค่ะ Good Old Days นะคะร้านซื้อขายความทรงจำค่ะ
ครับผมตอน Road to Regret นะครับผม on air วันนี้ตอนแรกนะครับผมตอนเวลาหกโมงเย็น
ถูกต้องค่ะ
อ่า stream ที่เดียวบน Disney Plus Hotstar นะครับ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ของพวกเรามันจะเป็นยังไง
อืม
มันเราจะทะเลาะ จะรัก จะโกรธ จะเกลียดกันขนาดไหนนะครับ ต้องรอติดตามชมนะครับ
ค่ะมาเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับ